ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับผมกับดงควายไทยพัฒนาช่องของคนรักควายนะครับช่องของคนรักควายวันนี้ก็มีโอกาสนะครับมาพบปะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสอันดีครับก็กลับมาที่ไร่นะครับ มาที่ฟาร์มนะครับ ก็มาพาพ่อแม่พี่น้องได้มาดูควายนะครับแล้วมาทักทายสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับช่วงของเทศกาลวันสงกรานต์ของเรานะครับ วันนี้นะครับผมก็ มาก็ไม่ได้สังสรรค์อะไรนะครับ กับสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านครับวันนี้มาไม่ได้สังสรรค์อะไรครับพ่อแม่พี่น้องครับก็มาถึงก็แยกตัวจากครอบครัวนะครับเพราะว่าเป็นของผมเนี่ยค่อนข้างเสี่ยง นะครับผมอยู่ในกลุ่มกับกลุ่มเดียวกับผู้ที่ติดเชื้อ นะครับก็เลยเราเนี่ยเป็นผู้เป็น เขาเรียกอะไรคนที่มีความเสี่ยงสูงก็เลยต้องแยกตัวนะครับไม่ได้ไปสังสรรค์กับใครนะครับมาที่พักก็แวะมาที่ฟาร์มก็ไม่ได้เจอใครอาหารเครื่องดื่มอะไรก็เตรียมมาเฉพาะของเราเอง นะครับวันนี้ก็มาไม่ให้เสียเที่ยวครับก็ พาพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมาดูวันนี้จะเห็นว่าหลังควายผมเนี่ยจะเป็นสีดำๆนะครับ ก็เนื่องจากจะ เล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังว่าวันนี้มีกิจกรรมในการที่ถ่ายพยาธิควายนะครับ เนื่องจากควายผมไม่ได้ถ่ายพยาธิมาหลายเดือนแล้วประมาณ7เดือนละ 6-7 เดือนละ นะครับไม่ได้ถ่ายพยาธิเลยก็มีทั้งแบบกรอกปากนะครับแบบอะเบนเทลนะครับกรอกปากอะเบนเทลแล้วก็ ใช้แบบลาดหลังด้วยไซเดกตินนะครับซึ่งแบบลาดหลังเนี่ยเป็นวิธีการกำจัดพยาธิทั้งภายในและภายนอกนะครับ คือ2รูปแบบเนี้ย มันง่ายและสะดวกครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ปลอดภัยกับ ควายที่ตั้งท้องด้วยนะครับสำหรับยาลาดหลังนะครับยาลาดหลังเนี่ยสามารถกำจัดพวกนอกจากพยาธิแล้วก็ยังเป็นพวกปรสิตต่างๆเช่นเห็บเหาอะไรต่างๆเนี่ยที่รบกวนควายของเราเนี่ยก็สามารถกำจัดได้การทำงานของยาลาดหลังเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายเลยนะครับวันนี้จะไลฟ์สดไม่นานครับเพราะว่า มือถือผมเนี่ยมันค่อนข้างร้อนไวอากาศมันร้อนครับอุณหภูมิมันสูงก็มือถือเนี่ยมันจะตัดไวนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยก็ไม่ให้เสียเที่ยวก็มาพูดแบบเร็วๆเลยนะครับที่พ่อแม่พี่น้องเห็นเนี่ยคือปุ้มปุ้ย กับน้องบัวบานกำลังกินนมอยู่ น้องบัวบาน เริ่มมีเนื้อไม่หนังแล้วครับน้องบัวบาน หลายๆคนเดี๋ยวก่อนจะพูดเรื่องยาเดี๋ยวนอกเรื่องนิดนึงนะครับ หลายท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะน้องบัวบานจะโตไหมเนี่ยครับ คือมันบอกไม่ถูกพ่อแม่พี่น้องครับแต่มันเป็นความ ด้วยสิ่งที่ด้วยลักษณะแบบนี้นะครับคือผมจะบอกว่ามันลักษณะเหมือนกับถ้าท่านใดไม่เคยเห็นแม่เขาตอนเด็กๆเนี่ยก็จะนึกภาพไม่ออก แม่เขาตอนเด็กๆก็อย่างเงี้ยครับลักษณะผอมบางมากแต่บัวบานไม่บางนะครับก็ค่อนข้างหนาใช้ได้อยู่แต่ว่าดูแล้วมันจะลงพุงแล้วดูแบบพอถ่ายรูปออกมาเนี่ยถ้าไม่มีคนไปยืนคู่เนี่ยมันจะดูตัวเล็กไปเลย นะครับจะดูตัวถ้าเห็นจากกล้องเนี่ยผมมองจากกล้องกับตัวจริงเนี่ย นะครับจากกล้องเนี่ยมันจะดูผอมมากแต่ตัวจริงมันไม่ผอมนะครับมันก็พอดีนะครับแต่พันธุกรรมนะครับพันธุกรรมพอถึงเวลาที่เขาจะหนานะครับเขาจะใหญ่เขาก็ใหญ่ครับลักษณะเขาเนี่ยเหมือนแม่เลย นะครับตอนเล็กๆแม่เขาเนี่ยหนักกว่านี้นะครับ ลงพุงนะครับลงพุงผอมนะครับใหญ่แต่พุงแล้วก็ขา นะครับก็ขาเท่านั้นเองโอเคครับมาพูดเรื่องยาต่อนะครับยาที่ผมใช้ราดหลังนะครับพูดถึงไซเดกตินต่อไซเดกตินเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงพอๆกับยาฉีดเลยนะครับช่วย กำจัดทั้งพยาธิภายใน และก็ภายนอกนะครับ แล้วก็ปรสิตต่างๆที่อยู่ตรงผิวหนังจะเห็นว่าผิวหนังควายผมเนี่ยมันเริ่มที่จะไม่ดีแล้วอยากให้ดูหลังปุ้ยๆนะครับเห็นชัดเลย ผมจะให้ดู พ่อแม่พี่น้องจะเห็นว่าหลังปุ้ยๆเห็นไหมครับผมให้ดูนะครับนี่คือพยาธินะครับพยาธิผิวหนังนะครับ ซึ่งถ้าเราลาดหลังไปเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 10-14 วันผิวหนังเขาจะเรียบเนียนและไม่มีตุ่มไม่มีรอยของหนองไม่มีรอยของพยาธิทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้ผมราดยาเมื่อตอนเที่ยงนะครับเนี่ย นะครับทำคนเดียวเลยราดยา เนี่ยครับเดี๋ยวนะครับตอนนี้จะดูน่าเกลียดหน่อยนะครับอีกสัก อาทิตย์กว่าๆนะครับประมาณ 10-14 วันไม่เกิน 14 วันนะครับเห็นผล 100% หายครับผิวพรรณเขาจะดีมากนะครับเขาก็จะกลับมาอ้วนอีกครั้งหนึ่ง นะครับกินหญ้าอะไรไปก็จะอ้วนสมบูรณ์นะครับ ช่วงนี้ที่ลาดหลังเนี่ย ก็ต้องอาบก่อนลาดหลังเนี่ยก็ต้องอาบน้ำทำความสะอาดเขาให้ดีก่อนพอแห้งผิวหนังเขาแห้งเสร็จก็ค่อยราดนะครับ เพราะว่าถ้าราดไปขณะที่เขามีโคลนมีอะไรสกปรกบนหลังบนตัวเขาเนี่ยตัวยามันจะถูกดูดซึมโดยพวกฝุ่นละอองหรือพวกโคลนต่างๆมันจะไม่ถูกดูดซึมนะครับก็อาบน้ำชำระล้างร่างกายเขาให้สะอาดก่อน รอยแห้งแล้วค่อยราด วิธีการใช้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้ถ้ามันโดนผิวหนังเราเนี่ยมันก็ซึมเข้าร่างกายเราได้ก็เป็นอันตรายนะครับเป็นสารก่อมะเร็งได้เหมือนกันนะ แล้วก็เข้าตาเนี่ยกระเด็นเข้าตาก็มีสิทธิ์ทำให้ตาอักเสบหรือบอดได้ติดเชื้อได้อะไรเงี้ยก็ควรที่จะสวมแว่นนะครับแว่นมีขายอยู่แว่นที่ป้องกันพวกสารเคมีเวลาทำงาน ไอ้เรื่องของการใช้ยาเนี่ยสำคัญนะครับถ้าทำให้ถูกต้องเนี่ยจะได้ประสิทธิภาพ นะครับผมทำคลิปไว้หมดแล้วแต่ว่าดูได้เฉพาะสมาชิกนะครับไม่สามารถเปิดเผยแบบออนไลน์ได้นะครับไม่สามารถไปพูดผิดไม่สามารถเปิดเผยแบบสาธารณะได้นะครับจะได้ชมแต่สมาชิกที่ลงสมัครสมาชิก นะครับก็เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วมันถ้าเราไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยมันจะผิดนะครับเรื่องของลิขสิทธิ์แล้วก็ เรื่องบางเรื่องหรือเรื่องสาระความรู้บางอย่างเนี่ยบางทีมันก็ไปกระทบนะครับไปส่งผลเสียต่อ หลายๆท่านอะไรเงี้ยมันทำให้ไม่เหมาะสมก็เลยต้อง ปิดนะครับปิด ให้รับชมเฉพาะกลุ่มพิเศษนะครับซึ่งการเปิดกลุ่มพิเศษเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ไม่มาก เล็กน้อยนิดเล็กน้อยนะครับ นี่พูดให้ฟังเฉยๆ นะครับ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องดู นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวอื่น นะครับไอ้ลักษณะของยาลาดหลังเนี่ยเมื่อเราลาดหลังแล้วเนี่ยเราจะปล่อยออกไปข้างนอกเนี่ยไม่ได้ครับพ่อแม่พี่น้องมันเสี่ยงที่เพราะหลักการแล้วเนี่ยเมื่อลาดหลังเนี่ยห้ามให้ยาเนี่ยถูกชำระล้างโดยน้ำนะครับห้ามฉีดน้ำหรือล้างน้ำหรืออาบน้ำเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า3วันนะครับต้อง3วันขึ้นนะ4วันก็ได้นะครับก็จะดีมากเลย ช่วง 3-4 วันเนี่ยนะครับ ห้ามอาบน้ำห้ามให้เขาลงน้ำแช่น้ำแช่ปลักนะครับห้ามเลย ก็ต้องขังเขาอยู่ในคอกอย่างเงี้ย นะครับ โอเคครับเนี่ยแหละครับมันยุ่งยากอย่างนี้แต่ว่ามันปลอดภัยควายท้องก็ทำได้นะครับหายห่วง นะครับอันนี้ผมไม่ได้ฉีดเลยเพราะว่ากลัวว่าควายจะแพ้เพราะควายกำลังตั้งท้องกันอยู่ นะควายตั้งท้องกันอยู่จะไม่ฉีดยา นะครับเนี่ยลาดทุกตัวทำทุกตัว นะครับ นะฮะให้ดู นี่ควายอีสานนะครับ เนี่ยครับนุ่นจังนุ่นควายอุทัยที่มาใหม่นอนกันอยู่3ตัวเจ้าสอนเพชรสวยมากเลยนะครับเมื่อเช้าไปเล่นกับสอนเพชรตั้งเช้าเลย แม่บัวเงิน นะครับจับลาดหลังหมดครับนะครับทำแล้วก็ทำทีเดียวหมดเลย นะครับ อันนี้ก็เป็น เจ้าฟ้าใส นะเจ้าฟ้าใสลูกโพทองลูกชายโพทอง เป็นลูกตัวที่3ของโพทอง อันนั้นแม่ตุ๊กกี้ นะครับเดี๋ยวพาไปดูยกเยกครับพาไปดูยกเยก นะครับการทำงานของนี่ยกเยกนอนอยู่ นะครับ เดี๋ยวเข้าไปหายกเยกสักนิดหนึ่ง ให้ดู แข้งขาของยกเยกนะครับโอ้โห นี่คือแข้งขาของยกเยก พาดูกันเล่นๆเพลินๆครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะฮะยกเยกก็นอนสบายใจอยู่นี่ นะฮะถึงเราจะอยู่ในคอกแต่เราก็มีน้ำให้กินตลอดควายจะไม่เครียดนะครับ ยารัดหลังเนี่ยใช้ก็ต้องใช้ถูกต้องนะครับใช้ให้ ตรงตามปริมาณที่เหมาะสมนะครับเช่นน้ำหนักควายเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องใช้สัมพันธ์กันนะครับน้ำหนักควายเขาจะมีกำหนดไว้อยู่แต่วิธีการใช้เนี่ยมันไม่ยุ่งยากครับมันง่ายมันมีระบบ วัดนะครับปริมาณอยู่ในขวดอยู่แล้วนะครับเพียงแค่เราเอาสายวัดน้ำหนักเนี่ยมาวัด รอบอกของควายพอเรารู้น้ำหนักเราก็บีบที่ขวดราดได้เลย นะครับ มันจะง่ายมากเลย นอกจากนั้นก็คือแค่ระมัดระวังไม่ให้เขาไปเปียกน้ำไม่ต้องไปราดน้ำนะครับเขาร้อนก็ต้องให้ปล่อยเขาทนแต่โชคดีที่คอกผมมันเป็นคอกที่ออกแบบมาให้ สูงนะครับ เนี่ย ออกแบบมาให้สูงแล้วมันก็ทำให้ถ่ายเทลมพัดโปร่งนะครับความร้อนมันไม่สามารถลงมาข้างล่างได้นะครับมันสูงมากความร้อนจะถูกลมมันจะถูกลมเนี่ยถ่ายเทออกไปด้านนอกหมดเลย ลมก็พัดอยู่ตลอด ถึงแม้ไม่มีลมเนี่ยความร้อนมันก็แผ่ลงมาไม่ค่อยจะถึงครับเพราะว่าหลังคามันสูงมากเห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยคือการข้อดีของการ ที่ผมบอกเคยแล้วว่าเวลาที่ท่านออกแบบนะครับคอกปศุสัตว์นะครับโดยเฉพาะสัตว์ใหญ่ที่มีน้ำหนักมากมีมวลกล้ามเนื้อมากเนี่ยมีหนังที่หนาเนี่ยนะครับเขาจะทำให้มัน เขาจะมีอุณหภูมิที่สูงในช่วงหน้าร้อนนะครับเขาจะเครียดมันจะส่งผลต่อความเครียดความเครียดก็ส่งผลต่อสุขภาพเขาแล้วเรื่องของการเจริญอาหาร สุขภาพเขาด้วยและก็อารมณ์เขาด้วยนะครับเกี่ยวข้องหลายอย่างเลยนะ นี่ครับอันนี้เขาสบาย แม้ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ฉีดน้ำพ่อผมราดยาก็เขาก็อยู่สบาย นะครับนอนสบายเลยครับเนี่ย แล้วก็ราดยาเสร็จแล้วก็กรอกยาระบบพยาธิภายใน อวัยวะภายในด้วยนะครับ นอกจากเรากำจัดพยาธิทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับโดยการหลีกเลี่ยงการฉีดใช้วิธีราดเนี่ยเราก็มีอีกวิธีหนึ่งที่จะต้องทำควบคู่กันก็คือยากรอกปาก นะครับผมเลือกใช้อะเบนเทล นะครับอะเบนเทลสำหรับกำจัดพยาธิภายในระบบอวัยวะต่างๆเช่นระบบทางเดินอาหารลำไส้ปอดกระเพาะแล้วก็หัวใจนะครับได้หมดเลยนะครับซึ่งจำเป็นมาก นะครับแต่ตัวท้องผมไม่ได้กรอกนะครับเพราะพี่น้องรอให้เขาคลอดแล้วเราค่อยดูแลสุขภาพเขาชุดใหญ่ทีเดียวเลยทำครอบคลุมหมดเลย แต่ตอนนี้ทำเท่าที่ทำได้นะครับไม่จำเป็นต้องทำถ้าสุขภาพเขายังดีอยู่ ครับเนี่ยพ่อแม่พี่น้องให้ดูเฉย เดี๋ยวพาไปดู อีกสองสาวครับ จากปราจีนเมื่อกี้ให้ดู น้องบัวเงินไปละ นะครับสาวน้อยจากปราจีนอายุน้อยที่สุดในกลุ่มที่เอามาจากปราจีน3ตัว เนี่ยครับอันนี้น้องบัว น้องบัวตัวนู้นน้องบัวสายนี่น้องบัวตูมครับ น้องบัวตูมจะแข้งขาใหญ่มากนะครับแข้งขาใหญ่แล้วก็ตัวสูง อายุน้อยกว่าแม่บัวสาย5เดือน 5-6 เดือน6เดือนประมาณ6เดือนแต่ว่าเขาสูงกว่าละตัวนี้สูงกว่าละแข้งขาก็ใหญ่กว่าเขาจะมีนิสัยที่เชื่องครับ เชื่องน่ารักชอบมาออซาะนะครับมาไม่รุนแรงมาถึงก็มาซบถ้าไปอยู่ในคอกเนี่ยเขาจะเดินมาซบอย่างเงี้ย จะเดินมาซบไหล่เดินมาซบไม่ดันไม่ขวิดไม่อะไร นะครับไม่งัดไม่แงะอะไรทั้งสิ้นเดินมาถึงก็มาซบอย่างเงี้ย แม่บัวสายกับแม่บัวตูม นะครับแต่เชื่องเหมือนกันนะครับ แต่อารมณ์แบบนิ่งๆครับชอบมาเล่นเล่นแต่เบาๆ อยากให้พ่อพี่น้องได้ เวลาเลือกควายนะครับพ่อพี่น้องครับเลือกควายเนี่ยนอกจากจะเลือกคุณภาพที่ตัวเขาแล้วเนี่ย รูปร่างรูปทรงเขาเนี่ยอัตลักษณ์อะไรก็แล้วแต่ยังไม่พอพ่อแม่พี่น้อง ต้องอย่าลืมใส่ใจเรื่องของความปลอดภัย ต้องเลือกนิสัยเชื่องและนิ่งที่สุดนะครับ คือต้องแบบว่าเป็นควายที่นิ่งด้วยนิสัยของเขานะครับพ่อแม่พี่น้องนะไม่ใช่ว่าฝึกมาหนักแล้วจึงนิ่งไอ้อย่างนั้นนะถ้าเกิดมาอยู่กับเราแล้วเราไม่ได้ฝึกเลยเนี่ยปล่อยปละละเลยปล่อยธรรมชาติปล่อยอะไรอีกเขาก็กลับไปเป็นนิสัยเหมือนเดิมนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเลือกเนี่ยเลือกเป็นเหล่าๆถ้าเลือกได้นะ คือไอ้พวกนี้ถ้ามันเชื่องมันนิ่งเนี่ยมันก็จะส่งต่อ นะครับไปยังลูกยังหลานฉะนั้นถ้าเกิดเหล่าไหนเนี่ยนิ่งหรือว่าเชื่องมากเนี่ยเขาก็จะเชื่องและนิ่งอยู่เหมือนเดิม พ่อแม่พี่น้องนะตัวยายัง ไม่ซึมนะ ราดมาตั้ง3 ชั่วโมงแล้ว ตัวยายังเป็นน้ำเต็มหลังเลย เห็นไหมครับนี่แม่บัวสายลุกละเอ้ยนี่แม่บัวตูม นี่แม่บัวสาย นี่แม่บัวตูมสูงกว่าแม่บัวสายแต่ว่าเขายังบางอยู่ ยังบางเพราะตัวนี้เขาอายุมากกว่า ตัวนี้ผสมได้ละตัวนี้ผสมได้ละ